นวัตกรรมทุกคนพูดเหมือนกันครับ มีประโยคนี้เหมือนกัน คือเป็น technology push กับ need pull นะครับ คือ วิศวะจุฬาเป็นรวมถึงไม่ใช่วิศวะจุฬาด้วยนะ ในมหาวิทยาลัย อาจารย์นักวิจัย ส่วนใหญ่แล้วคนที่บอกว่าอุ้ยเราคิดอะไรใหม่ๆ จะมาจากสายเนี้ย นักวิชาการนักวิจัยอาจารย์มหาวิทยาลัยนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัย เราชอบ push อะไรออกไปให้สังคมโดยที่บอกเลยครับว่าหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ตรงกับ need ของเขา เรา push โดยไม่ดู need ครับ นี่เป็นปัญหานะครับ หลายๆ โครงการผมเห็นแล้วว่าดู need มาแล้ว ชัดเจนเห็นความต้องการ เห็น target เห็นกลุ่มเป้าหมาย นะครับ แต่บางทีแล้วเราอาจจะลองปรับเปลี่ยนก็ได้นะครับ อยากจะฝากไว้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆท่านคณบดีก็บอกทุกท่านแล้วในที่นี้ว่าเราเป็นรุ่นบุกเบิก เราเป็นคนที่บุกเบิกโครงการนี้ด้วยกัน 33 โครงการนะครับ ผมอยากให้ แต่ละท่านเนี่ยเวลาที่ออกไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยอย่าลืมนะครับ เวลาที่คุยกับเพื่อน เวลาที่คุยกับเพื่อนร่วมงาน สิ่งที่เขาบอกว่านี่คือนวัตกรรมเนี่ย จริง ๆ แล้วมัน meet กับ needs จริง ๆ ในสังคมหรือเปล่า หรือ meet needs จริง ๆ ใน กับกลุ่ม user จริง ๆ หรือเปล่า วันนี้ตั้งคำถามกับตัวเองเลยนะครับ แบบไม่เข้าข้างเลยนะครับ แบบไม่เข้าข้างตัวเองเลยนะ 33 โครงการนี้ need มาจากไหน เขาเป็นใคร มีจำนวนเท่าไหร่ ฝากเลยนะครับ บางคนบอกว่า define need ของผมคือ 1 คน มันเป็นความต้องการของตัวผมเอง คนที่ใช้ 1 คน ผมใช้ ผมเลยทำ thesis แล้วผมทำ thesis ทั้งปริญญาโทปริญญาเอก เราเจอ thesis แบบนี้มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีความต้องการการใช้ประมาณกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อจบ เมื่องานนั้นเสร็จ แม้กระทั่งตัวเองยังไม่ใช้ นี่คือความเจ็บปวดอย่างหนึ่งของ วงการแบบลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่แยกให้ออกนะครับ ผมไม่ได้บอกว่างานวิจัยไม่ดีนะครับ งานวิจัยจำเป็นต้องทำไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง นะครับ แต่งานวิจัยหลายงานบอกว่าเอ๊ะเราต้องตอบสนอง need ของใครสักคน แต่ need เหล่านั้นบางทีตอบสนองแค่คนคนเดียวหรือคนกลุ่มเดียว แล้วเมื่อเวลาผ่านไปไม่เกิน 3 เดือนหรือ 6 เดือน คนหนึ่งคนนั้นหรือคนเหล่านั้นก็ไม่ได้ใช้งานนั้นอีกต่อไป นะครับ เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นโมเดลอันหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะเห็นมันเล็กๆนะครับ แต่ว่าผมเล่าให้ฟังแล้วกัน เขาเรียกว่าเป็น 4 P's นะครับของ Innovation Space เล่าให้ฟังนะครับ แกนซ้ายสุด นะครับ ซ้ายสุดด้านซ้ายนะครับเป็น process นะครับ ด้านขวาเป็น product กับ service อันนี้ทุกคนรู้ครับ ทุกคนรู้แน่ๆครับ นะครับ ใครที่เข้ามาโครงการนี้น่าจะพอรู้แล้วว่างานของตัวเองถูก define อยู่ใน product process หรือ service นะครับ อยู่ในแกนนอนนะครับ แกนนอน นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นวงกลม 2 วงซ้อนกัน มีวงเล็กกับวงใหญ่ นะครับ วงเล็กเนี่ย นะครับ วงเล็กเนี่ยสังเกตดูนะครับ วงเล็กกับวงใหญ่เนี่ยมี distance อยู่นิดหนึ่ง distance ที่ว่านั้นนะครับ ไอ้โดนัทสีเขียวตรงกลางเนี่ย ความกว้างตัวนั้นคือความหมายของคำว่า incremental กับ radical incremental คือการที่เราสร้าง innovation ที่ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆทำให้มันดีขึ้น ในขณะที่ radical เนี่ยคือมันเปลี่ยนแปลงแบบสุดๆนะครับ แต่หลายคนก็บอกว่า incremental กับ radical เนี่ย มันก็เหมือนกันนั่นแหละ radical คือ incremental หลายๆรอบ แล้วในที่สุดแล้วจุดตั้งต้นกับจุดสุดท้ายมันไกลกัน จนรู้สึกว่าสิ่งที่มันอยู่ณปัจจุบันมันคือ radical เหมือน iPad หลายคนมี iPad ในมือ บางคนคิดว่า iPad คือ radical แต่จริงๆแล้ว iPad มันก็เติบโตมาจาก desktop เป็นโน้ตบุ๊ก เป็นโน้ตบุ๊กจำได้ไหมครับ เมื่อสัก 10 ปีที่แล้วมันมีโน้ตบุ๊กอยู่ประเภทหนึ่งที่หมุนจอได้แล้วก็พับลงมา จำได้ไหมครับ บางคนอาจจะโตไม่ทัน โตมาต้องหันไปถามฝั่งนู้นนะครับ น่าจะคุ้นๆอยู่นะครับว่า เอ๊ะมันมีแท็บเล็ตแบบนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งสตีฟ จ็อบส์บอกว่า หลังจากที่เขาเห็นแล้ว อันนี้ผมไม่ได้คุยกับสตีฟ จ็อบส์นะครับ บางคนอาจจะ นะครับ แค่วิเคราะห์ว่าหลังจากที่เขาเห็นแล้วว่า เมื่อคอมพิวเตอร์ถูกใช้งานใน specific job บางอย่าง เช่น วันหนึ่งคอมพิวเตอร์แน่นอนครับ เติบโตมามันเป็น general purpose machine เครื่องหนึ่งใช่ไหมครับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กทำอะไรก็ทำบนเนี้ยทำงานก็ทำบนเนี้ย search อินเทอร์เน็ตก็ทำบนนี้ เล่นเกมก็ทำบนนี้ แต่วันหนึ่งเนี่ย หลังจากที่มันมีการเติบโตของอินเทอร์เน็ต มันมีการเติบโตของข้อมูล มันมี explosion ของข้อมูล คนบริโภคข้อมูลกันเยอะขึ้น การมองเห็นว่า คอมพิวเตอร์ถูกใช้งานในการ browse ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นท่องเว็บอ่านอีเมลอะไรก็แล้วแต่ แล้วเขา input ข้อมูลน้อยลง แต่เป็นการบริโภคข้อมูลมากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อบริโภคข้อมูลมากขึ้น input ข้อมูลน้อยลง อะไรที่ตัดได้ครับ ของอย่างหนึ่งที่มันไม่เคยถูกตัดออก และไม่เคยถูก modify ให้มันแบบเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดของคอมพิวเตอร์คือ แป้นพิมพ์ เพราะคนผูกพันกับทักษะของตัวเอง เราไม่สามารถ improve แป้นพิมพ์ได้ดีกว่านี้มากมาย จะเห็นว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งจะแยกจะทำ ergonomic อะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายเนี่ยทุกวันนี้ก็มองโน้ตบุ๊กตัวเอง มันก็ยังเป็นแป้นพิมพ์แบบเดิม แต่เมื่อเราพบว่า need จริงๆของคนในยุคยุคหนึ่ง มันไม่ใช่การ input ข้อมูลอีกต่อไป เพราะฉะนั้นคีย์บอร์ดลดความสำคัญลงไป เอาคีย์บอร์ดออก เหลือแต่ touch screen เอาไว้ browse input นั่นเพียงพอแล้วที่จะเป็นจุดเริ่มต้นให้การคิดว่าเราจะทำแท็บเล็ต PC หน้าตาใหม่ได้ยังไง อันนี้คือวิธีคิดนะครับ วิธีคิด เหมือนลูกศิษย์คนหนึ่งที่ทำนวัตกรรม บอกว่าเนี่ยผมอยากทำอะไรบางอย่างแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อนะครับ อีก2แกนเนี่ย อีก2แกนเป็นแกนที่คนพูดถึงน้อยมากครับ product process product process service คนพูดถึงเยอะมาก radical incremental คนพูดถึงตลอด แต่อีก2แกนคนมักจะไม่ค่อยพูด คือแกนหนึ่งคือ paradigm mental model วิธีคิด กรอบวิธีคิด อีกอันหนึ่งคือ position การเอาของที่มีอยู่ไป redefine ในกลุ่มเป้าหมายกลุ่มใหม่ low cost airline นี่คือวิธีการที่บอกว่าผมจะเอาบริการแบบเนี้ยไปอยู่ให้อยู่ในกลุ่มที่เป็นฐานพีระมิดที่เป็นคนจำนวนมากที่มีรายได้ปานกลางลงมา แล้วเขาก็สร้างบริการที่เป็น low cost airline เพราะฉะนั้นผมฝากอีก2คำสำหรับ 33 โครงการในที่นี้นะครับ 33 โครงการผมเรียนงี้ก่อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำตามที่ proposal เสนอแบบเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าใน 8 เวิร์กช็อปที่เรากำลังจะจัดกันตลอดปีเนี่ย มันเป็น 8 เวิร์กช็อปที่เราสามารถมีความคิดแวบหนึ่งเข้ามาแล้วเราจับมันทันเนี่ย เราจะเปลี่ยน proposal บิดไปบิดมาก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆยังไงก็แล้วแต่คณะกรรมการก็จะประกบอยู่กับท่านในแต่ละกลุ่ม เราจะรู้ความเคลื่อนไหวนะครับ รู้พัฒนาการ รู้การเปลี่ยนแปลง วันหนึ่งเราจะสุดท้ายปีหน้าเนี่ย สิ่งที่เราเสนออาจจะแบบเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ แต่ขอให้มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงจากกระบวนการที่เราไปดูว่าจริง ๆ แล้วนี้อยู่ที่ไหนอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือผมบอกว่า 4P นะครับ แล้ววันนี้ผมจะยกตัวอย่างของ 2P ที่หลายคนไม่คุ้นกัน คือ paradigm กับ position โอเคนะครับ เลยเลยนะ นี่คือวิธีการเปลี่ยนนะครับ พวกเราคงเคยได้ยินเรื่องการประหยัดกระดาษอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมใช่ป่ะ ประหยัดกระดาษนะครับ ไปเข้าห้องน้ำผมไปเข้าห้องน้ำที่อะไรนะ เดี๋ยวหลายคนน่าจะผ่านมั้งสงกรานต์นี้พอโตชิโน่ พระราม2แล้วตอนจะเดินเข้าห้องน้ำก็เห็นไอ้เนี่ย เห็นอันเนี้ย นะครับมาจาก TEDx นะครับเขาก็มาแปะเป็นวิธีการ present ไอเดียที่น่าสนใจเดินเข้าห้องน้ำไปเห็นอันนี้เลยครับ สะบัดมือ12ครั้งใช่ไหม นะสะบัดมือ12ครั้งลดการใช้กระดาษได้เท่านี้ พวกเราครับ มันเป็นการที่ไม่ต้องสร้าง Product ใหม่ ไม่ต้องมี Product ใหม่นะครับ มันแค่เปลี่ยนวิธีคิด นะครับมันแค่เปลี่ยนวิธีคิดแล้วใครจะคิดต่อยอดจากนี้ก็เอาเลยครับ ใครจะคิดต่อยอดจากตรงนี้ก็เอาเลยครับ บางคนบอกว่าทำไมเราประหยัดแค่กระดาษล่ะ เราทำเป็นถ้าในโลกของเราหรือว่าถ้าในประเทศนี้ทรัพยากรทางด้านกระดาษเราจะประหยัดกระดาษจริงๆทำไมไม่เอาเรามี paperless document paperless office ใช่ไหม paperless toilet ทำได้ไหมครับ เมื่อเรา remove ไอ้กระดาษที่มันเช็ดมือตรงอ่างล้างหน้าออกไปแล้วเนี่ย เรามีโอกาสที่จะทำ paperless toilet ไหม ไม่รู้ กระตุ้นความคิดครับ อยากให้ทุกท่านลองคิดดูว่าถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดปั๊บนะครับเราจะมีโจทย์ให้คิดอีกเต็มไปหมดเลย ลูกศิษย์ผมถามว่าอาจารย์เนี่ย ถ้าหนูสะบัดมือ12ครั้งอ่ะป้าแม่บ้านที่ยืนอยู่ข้างๆก็คงด่าหนูอ่ะข้างๆนึกออกไหม นึกออกไหมครับป้าก็เฮ้ยมันเปื้อนเปื้อนทั้งพื้นเปื้อนทั้งท็อป รู้จักท็อปใช่ไหม พวกเราครับ ท็อปมีไว้ทำไมครับ ท็อปมีไว้ทำไมครับ ท็อปในห้องน้ำมีไว้ทำไมครับ เพื่อความสวยงามเพื่อไว้วางของ ซึ่งหลายหลายครั้งหลายหนไม่ต้องมองไปไกลก็ได้แอบมองห้องน้ำตึก3ก็ได้ มันเปียกตลอดเวลา เรานี่ใช่ไหม ไม่ค่อย ห้องน้ำผู้หญิงเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ อยากเข้าไปดูเหมือนกัน แต่คงไม่ได้ ห้องน้ำผู้ชายนะครับว่างๆเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาแปะให้ดูนะครับ ตรงท็อปมันก็จะเปียกๆนะครับแล้ววิธีการที่เราใช้ห้องน้ำกันเราก็จะเหน็บหนังสือไว้ หรือเหน็บอะไรไว้ตรงเนี้ยแล้วเราก็ล้างมือล้างมือล้างมือสะบัดสะบัดสะบัดแล้วมันก็เปียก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 ใช่ป่ะ เปียกพื้นบ้างเปียกอะไรบ้าง นะครับถ้าวันหนึ่งเราเห็นว่าท็อปมันไม่จำเป็น ประหยัดกระดาษจำเป็นกว่าชั่งน้ำหนักดูตัดท็อปทิ้ง ทำได้ไหม เอาละพื้นอาจารย์พื้นเปียกแม่บ้านโกรธ ทำไมไม่ทำพื้นให้มันเปียกได้อะ ค่อยๆคิด ค่อยๆตั้งคำถามกับตัวเอง นะครับเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดก่อน นะครับเปลี่ยนกรอบความคิดก่อน อ่ะ อันนี้ ถ้าเป็นลูกศิษย์ผมฟังหลายรอบแล้ว อันนี้เรื่องอาจจะเป็นเรื่องใหม่ของใครหลายคนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนกรอบความคิดนะครับเปลี่ยนกรอบความคิด ผมยกตัวอย่างงานนี้นะครับ งานนี้เป็นงานศิลปะเพื่อคนตาบอด From my eyes to your heart นะครับจากตาเราสู่ใจเขา เป็นงานแสดง นิทรรศการแสดงภาพถ่าย ให้คนตาบอดดู อ้าวไม่เคยรู้มาก่อนว่าคนตาบอดดูภาพได้ ผมก็ไม่รู้ครับว่าคนตาบอดดูภาพได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เนี่ยผมไปได้ยินเพลงเพลงนี้ เปิดให้ฟัง ขอห้องนี้ดิมไฟได้ไหมครับ ไม่ได้ ปิดแถวหน้าให้หน่อยได้ไหมครับ
ในความเงียบนั้น ถ้าเธอยังอยากจะได้ยินเสียง ขอเพียงเธอเปิดใจไว้ หัวใจเธอจะได้ยิน มันอาจเป็นเสียง ที่เธอไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เสียงนั้นดังมาจากความงามแท้จริง ผู้คนมากมายโหยหวนครวญคร่ำพึมพำร่ำร้อง เสียงดังขันแข่งแย่งฟ้อง ตะโกนบนกันไม่ฟัง จะมีบ้างไหม ใช้ความเงียบมาพูดกันสักครั้งหนึ่ง แล้วลองฟังดูว่าข้างในได้ยินเป็นเสียงอะไร ซุ้มเสียงดังเบา ร้อยเรียงถ้อยคำ สูงสูงต่ำต่ำเกิดทำนองของเพลง แต่เสียงที่เพราะหนักหนา งดงามยิ่งกว่าทุกสรรพสำเนียง นั่นก็คือเสียงที่ดังจากหัวใจ ในความเงียบนั้น ถ้าเธอยังอยากจะได้ยินเสียง ขอเพียงเธอเปิดใจไว้ หัวใจเธอจะได้ยิน อยากให้ฟังเสียง ที่เธอไม่เคยได้ยินสักครั้งหนึ่ง เสียงที่ดังมาจากดวงตาของคนที่เขาจริงใจ ซุ้มเสียงดังเบา ร้อยเรียงถ้อยคำ สูงสูงต่ำต่ำเกิดทำนองของเพลง แต่เสียงที่เพราะนักหนา งดงามยิ่งกว่าทุกสรรพสำเนียง นั่นก็คือเสียงที่ดังจากหัวใจ ในความเงียบนั้น ถ้าเธอยังอยากจะได้ยินเสียง ขอเพียงเธอเปิดใจไว้ หัวใจเธอจะได้ยิน อยากให้ฟังเสียง ที่เธอไม่เคยได้ยินสักครั้งหนึ่ง เสียงที่ดังมาจากดวงตาของคนที่เขา จริงใจ เสียงที่ดังมาจากดวงใจของคนที่รัก เธอจริง
ครับ เพลงนี้แต่งโดยพี่จิกประภาสชนสรานนท์ครับ ผมก็นั่งดูเพลงนี้ครับ นั่งดูเพลงนี้นั่งฟังเพลงนี้มา 20-30 ครั้งได้ จนกระทั่งวันหนึ่งมันเกิดคำถามขึ้นว่าถ้าพี่จิกประภาสแต่งเพลงให้คนหูหนวกฟังได้ทำไมพวกเราคือผมและ คนอีกกลุ่มหนึ่ง จะถ่ายรูปให้คนตาบอดดูไม่ได้ มันเกิดคำถามแบบนี้ขึ้น นะครับ ทำไมคนตาบอดถึงดูไม่ได้ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำอะไรให้คนตาบอดดูภาพถ่ายได้เราจะทำยังไง ผมก็เอาความคิดอันเนี้ยนะครับคุยกับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งจบประติมากรรมศิลปากรแล้วก็บอกว่าถ้าเราอยากจะปั้นปูนปั้นนูนต่ำขึ้นมาให้คนตาบอดได้สัมผัสแล้วก็ให้รับรู้รูปร่างรูปทรงของสิ่งที่อยู่ในภาพถ่ายเนี่ยเราจะทำให้คนตาบอดได้รับรู้ถึง information ข้างในภาพถ่ายได้พอสมควร เราคิดแบบนี้ครับ พอเราคิดว่าโอเคทำได้เสร็จมันอยู่เป็นฝั่งเทคโนโลยี push อย่างเดียว มัน push ครับ เราไม่เคยรู้ครับว่าจริงๆคนตาบอดอยากรู้หรือเปล่าหรืออยากรู้อะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ผมก็เลยแบกความคิดเนี้ย กับของต้นแบบ เอาไปให้พี่กิติพงศ์สุทธิผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเพื่อคนตาบอดวิจัยและพัฒนาเพื่อคนตาบอดนะครับแกอยู่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยตรงซอยตรงดินแดง พอผมเอาเข้าไปให้พี่แกดูไปปรึกษาว่าพี่ครับ ถ้าผมทำแบบนี้เนี่ยคนตาบอดจะรับรู้ information ได้มากน้อยขนาดไหน สิ่งที่พี่กิติพงศ์ตอบผม แกไม่ได้ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ ภาพที่ผมจำได้เลย พวกผมนั่งกัน4คนข้างหน้าโต๊ะพี่กิติพงศ์พี่กิติพงศ์เป็นคนตาบอดนะครับ แกบอดตอนอายุ17 แกนั่งอยู่ แล้วแกก็เปิดลิ้นชัก หยิบกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่งขนาดประมาณเนี้ย เป็นกระดาษอัดนะครับ แข็งๆ2ชั้น ชั้นล่างเป็นกระดาษเรียบๆ ชั้นบนเป็นฉลุเป็นหอไอเฟล แล้วแกก็จับให้ผมดูบอกอาจารย์ครับ ถ้าผมไม่มีอันนี้นะครับ แกก็จับอย่างนี้เลยนะครับ แกก็บอกว่าถ้าผมไม่มีอันนี้ ผมจะไม่รู้เลยว่าหอไอเฟลเป็นสามเหลี่ยมแบบไหน ถ้าบางคนบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมทรงสูงมันสูงยังไง เราไม่รู้ครับ แต่พอมีรูปแล้ว มีรูปมีรอยฉลุ แกรู้แล้วครับว่าหอไอเฟลเป็นอย่างไร พอเราได้รับการ confirm นะครับ เราก็ลองคนตาบอดหลายๆกลุ่มนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยเกิดเป็นงานนี้ขึ้นนะครับ เราจัดกันที่ Terminal 21 ในงานมีภาพฝีพระหัตถ์พระองค์ของสมเด็จพระเทพรัตน์พระราชทานมาศิลปินแห่งชาติอาจารย์นนทิวัฒน์จันทนพลินปั้นให้ จากคนธรรมดา 17 คนนะครับ จัดงานกันที่ Terminal 21 พระองค์เจ้าโสมสวลีเสด็จเป็นประธาน อันเนี้ยคืองานที่จัดขึ้น แต่ผมจะบอกว่า นี่เป็นบรรยากาศในงานนะครับ จะมีรูปถ่ายอยู่ด้านบนให้คนตาดีดูนะครับ แล้วก็มีปูนปั้นให้คนตาบอดจับ คนตาดีได้เปรียบนิดหน่อย เพราะปูนปั้นก็สวย คนตาดีก็ได้ดูปูนปั้นด้วยนะครับ ผมจะบอกว่าหลังจากที่เราลงมือทำกันเนี่ย knowledge ที่เราได้จากการลงมือทำเนี่ยมีเยอะมากนะครับ อันที่หนึ่งเลยคือ ทีมปั้นซึ่งมาจากประติมากรรม ภาคปั้นของศิลปากร แกบอกเลยครับ แกไม่คิดนะครับว่าสิ่งที่แกทำจะมีประโยชน์กับคนกลุ่มนี้ แกไม่คิดเลยว่าปูนปั้นเนี่ยจะสามารถถ่ายทอดเรื่องราวให้กับคนตาบอดได้เข้าใจ เป็นสื่อกลางของภาพถ่าย ผมกำลังพูดถึง position ครับ ผมกำลังคิดบอกพวกเราว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ การที่เราเอาของที่เรามีอยู่ หรือเอา skill ที่เรามีอยู่ไปเปลี่ยน position เปลี่ยนให้อยู่ในคนอีกกลุ่มหนึ่ง มันอาจจะได้ประโยชน์มากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ ผมหยิบรูปนี้มาให้พวกเราดูเพราะว่าผมจะบอกว่าจริงๆคำพูดในสไลด์ต่อมาที่ผมเขียนไว้คือin detail ครับ ผมอยากให้เวลาที่พวกเราทำทั้ง 33 โปรเจกต์นะครับผมอยากให้ลงไปในรายละเอียด ผมถ่ายทอดเรื่องนี้ให้พวกเราฟังละกัน นะครับไม่อยากจะบอกว่าอะไรถูกอะไรผิด นะครับแต่รูปนี้เป็นรูปหนึ่งที่หลังจากที่ผมได้รับ message จากพี่กิติพงศ์สุทธินะครับ ผมก็กระจายข่าวไปยังพี่ๆช่างภาพ นะครับเพราะว่าสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พอทราบข่าวพวกเราจะทำแบบนี้กันสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ส่งศิลปินชั้นยอดของตัวเอง10 คน นะครับส่งรูปมาแสดงหนึ่งในศิลปินชั้นยอด ในประเทศไทยที่ส่งรูปมาแสดงคือพี่สมศักดิ์พัฒนาพิทูลแกเป็นคนถ่ายรูปนี้แล้วส่งมาให้ ทั้งที่รับ message จากผมไปแล้วด้วยนะ ผมบอกว่าพี่ครับ เราอยากได้รูปที่ไม่ต้องมี detail มาก เพราะความละเอียดบนนิ้วของคนตาบอดเนี่ยมันไม่ได้ละเอียดเท่าสิ่งที่เราเห็น มันไม่ละเอียดเท่าความสัมผัสสิ่งที่เรารู้ประสาทสัมผัสบนลิ้น เวลาเราจับเนี่ยครับลองคิดดูครับก้างปลา ถ้าอยู่ในปากเราจะรู้ว่ามันมีก้างปลาใช่ป่ะครับแต่ถ้าเราหยิบมาบางทีเราไม่รู้สึกว่ามันคือก้างปลา นะครับนั่นคือสิ่งที่ in detail แล้วนะครับ สิ่ง message ที่ผมบอกช่างภาพทั้งหมดที่ร่วมงานก็คือพี่ครับผมขอรูปที่เป็นรูปใหญ่ๆนะครับพี่ไม่อยากได้รูปที่รายละเอียดเยอะๆและที่สำคัญมันต้องสวยด้วยรูปร่างและรูปทรง ห้ามสวยด้วยแสงเงาและสี พอ message ที่ผมได้มาคือคนตาบอด message ในหัวผมตอนนั้นเลยนะ เขาบอกว่า ขอรูปร่างรูปทรง นะครับแสงเงาและสีคนตาบอดไม่เห็นปั้นออกมาเป็นรูปไม่ได้ปั้นลำบากจะ represent เงาเป็น ตารางหรือฝืดๆหรือเรียบๆอะไรก็ลำบากให้เขา present ลำบาก นะครับแต่พี่สมศักดิ์เนี่ยแกส่งรูปรูปนี้มาให้ดู แกส่งรูปรูปนี้มาครับ ผมแทบจะบอก พี่ครับผมขอรูปใหม่ได้ไหมครับแต่เกรงใจแกเป็นศิลปินใหญ่ ของประเทศนี้ พอพี่สมศักดิ์ ส่งมา ด้วยความที่เราเกรงใจเราก็ไปปั้นครับศิลปินก็ปั้นออกมาครับเป็น สังเกตดูนะครับสีเขียวมันจะมีดำๆเขียวๆแกก็ปั้นให้มันไม่เรียบ แล้วก็ปั้นกระเป๋าสีชมพู ถ้าซูมดูตรงปลายกระเป๋าจะมีขอเกี่ยวอันหนึ่ง จนวันที่จัดแสดงงานผมเจอพี่สมศักดิ์ผมก็ไปสวัสดีพี่สมศักดิ์แล้วก็บอกว่าพี่ครับผมขอทราบจริงพี่ว่ารูปนี้มันหมายความว่าไงนึกออกไหมเวลาที่ไปงานศิลปะเรามักจะต้องไปคุยกับศิลปินแล้วศิลปินก็ต้องยืนอธิบาย หมายความแบบนี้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  พี่สมศักดิ์อธิบายให้ผมฟังว่า อาจารย์ ทุกวันนี้ โลกมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก โลกมันมีแต่ความเปลี่ยนแปลง ผมอยากให้ในใจของคนซึ่งแก represent ด้วยปลาย สีชมพูอันนั้นเนี่ยแกอยากให้ในใจของคนเนี่ยมีขอเกี่ยว ยึดไว้ไม่ให้มันไหลไปตามกระแสการเปลี่ยนแปลงที่เป็นเหมือนคลื่นข้างหลัง บอกโอ้ยพี่ โคตรซาบซึ้งอ่ะ มาก แล้วทั้งหมด77ชิ้น ที่แสดง ผมเป็นคนพาคนตาบอดสัมผัสปูนปั้นข้างล่างทั้งหมดครับ ผมบอกเลยว่าใน77ชิ้นเนี่ย รูปที่คนตาบอดได้รับแมสเสจเดียวกับคนตาดีคือรูปรูปนี้ คือรูปรูปนี้เลยครับมันคือสิ่งที่ศิลปินตั้งใจจะถ่ายทอด แล้วมันลงไปที่คนตาบอดได้ 100% คนตาบอดผมเล่าให้ฟังเลยนะครับให้เขาจับพื้นหลังแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือคลื่นนะครับ ศิลปินตั้งใจจะถ่ายทอดว่าคลื่นอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้แล้วตรงนี้ครับลองจับดูนะครับตรงนี้คือกระเปาะ คือกระเปาะมีขอเกี่ยวตรงปลายนะเขาหมายถึงว่าอยากให้ใจคนเนี่ยยึดไว้ไม่ให้เปลี่ยนแปลงไหลไปตามกระแส คนตาบอดเข้าใจ แมสเสจเดียวกันเลยครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่า บ่อยครั้งความคิดที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราบอกว่าเอ้ยต้องสวยด้วยรูปร่างและรูปทรงเท่านั้นห้ามสีนะอันนี้เขาสวยด้วยสีมาเลยครับ นะครับแต่ข้างๆ มันคือ message ของศิลปินครับที่ต้องการจะถ่ายทอดให้คนตาบอด ได้รู้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกว่า in detail นะครับมองโลกให้ละเอียดนะครับ มองโลกให้ช้าลง นะครับมองโลกให้ช้าลง พอเรามองโลกให้ช้าลงเนี่ยเราจะเห็นโลกที่มันชัดขึ้น หลังจากนี้แล้ว พอเรามองในรายละเอียดนะครับเราจะเข้าใจแล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีคนถามว่าผมทำงานลักษณะแบบนี้ นะครับทำงาน กับคนตาบอดเนี่ย ตอนที่ผมจัดงานนี้เมื่อ3ปีที่แล้ว มีคนถามนะครับมีนิสิตเกษตรมาถามไปเขียน journal ของตัวเองแล้วบอกว่าอาจารย์เข้าใจคนตาบอดขนาดไหน10คะแนน อาจารย์ให้ตัวเองเท่าไหร่ ผมบอกเลยครับผมให้2 10จากผมได้2จาก10หลังจากที่วิเคราะห์ตัวเองแล้ว เพราะว่าคนเนี้ย พี่เบียร์ เป็นคนตาบอดจากสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย วันที่นักข่าวมาสัมภาษณ์ scenario เป็นงี้นะครับนักข่าวมาสัมภาษณ์เนี่ยอย่างนี้เลยนะ งานนั้นผมจำได้เลยครับว่ามันคืองานศิลปะชื่องานผมตั้งเองหมดศิลปะ เป็นงานนิทรรศการภาพถ่ายเพื่อผู้พิการทางสายตา From my eyes to your heart จากตาเราสู่ใจเขา นักข่าวมาถึงเจอคุณเบียร์โอ้อยากได้ความรู้สึกของผู้พิการทางสายตามากเลย ยื่นใบไปถามเลยครับ ขอโทษนะคะคุณเบียร์ค่ะในฐานะที่คุณเบียร์เป็นผู้พิการทางสายตา คุณเบียร์ยืนอยู่นี่นะในฐานะที่คุณเบียร์เป็นผู้พิการทางสายตาเราอยากรู้ว่าตอนนี้ มาชมงานแล้วเป็นรู้สึกยังไงบ้างคะ คุณเบียร์ยืนอย่างนี้เลยนะ ครับ ทุกคนแบบจังหวะนั้นทุกคนเหวอ คุณเบียร์สั่งคัด แล้วก็ ชี้ตัวเองแล้วบอกว่าให้เรียกผมว่าคนตาบอด อย่าเรียกผมว่าผู้พิการทางสายตา ทุกคนในนั้นแบบบรรยากาศมาคูอึ้ง อึ้งแบบตะลึงอะ ตกลงโทษนะครับในใจคือแบบ ตกลงให้กูเรียกอะไร อึ้งมาก แล้วพอขึ้นรถผมมีหน้าที่ไปส่งคุณเบียร์ด้วยเพราะผมไปรับแกมา เราคุยกันครับ คุยกันในหลายประเด็น แต่ผมก็ไม่ได้ถามแกตรงๆนะ จนกระทั่งก่อนจะลงแกก็บอกผมว่าอาจารย์รู้ไหมครับ ผมเจองานบางงานนะ เขาบอกว่า เขาเอาคนตาบอด ไปรวมกับคนหูหนวกไปรวมกับใครอีกหลายคน เพื่อรู้สึกแกบอกตัวเลขที่ผมได้ยินมาคือ5คน แกบอกผมว่าอาจารย์ทำไมคนตาบอดต้องไปรวมกับคนอื่นอีก5คนถึงจะกลายเป็นอัจฉริยะที่มีความเทียบเท่ากับคนธรรมดา1คน แล้วแกก็เปิดประตูลงรถไป ผมเอามานั่งคิดอยู่นานมากนะครับ ทำไมต้องเอาคนตาบอดไปรวมกับคนหูหนวกไปรวมกับคนอื่นๆอีก5คน เพื่อจะมีคุณค่าเทียบเท่ากับคนธรรมดา1คน ทำไมเขาไม่เท่ากับคน1คนหรืออย่างไร การที่เราทำอะไรก็แล้วแต่พึงระวังครับ ระวังไว้